ว้าว
สู่ขวัญนะคะจากรักเจ็ดปีดีเจ็ดหนและสายป่านอภิญญาจากประดังเบซาและคนสุดท้ายเต้ยจรินพรเขาดาว
ครับ
ห้าคนนี้คือเข้าชิงนำหญิงปีนี้
อืมอืม
ผมว่าคุณอภินันท์ต้องเลือกคุณเพ็ญพัก
<laughs>
จริงไหมคะ
ไม่จริงครับผมเลือกผมเลือกอภิญญา
อ่ะพี่เลือกใคร
เสียสายป่านใช่ไหม
อภิญญา อ่า
อ๋อไม่ได้ดู
นี
อ๋อ
ประดัง่เบซา
เป็นยังไงบ้างคะ
ได้ได้ดูด้วยเหรอ
พี่ได้ดูเหรอ
คือดูทางแล้วมันน่าจะให้ประดังเบซามาเข้าบ้างยังผมผม
ไม่ใช่ก็ไม่ได้ดูละสิโถ่
ไม่ได้ดูหนัง
ผมยังไม่
เอ้
อ่ะดูแต่
ได้ดู
เขาจำกัด
ย
ตัวอย่าง
ลงเนาะตอน
ไอเราก็นึก
อันนี้อันนี้
นั้น
ว่าดู
เออคือมันฉายที่ลิโดที่เดียวมั้งครับ
มีมีที่เซ็นทรัลเวิลด์ด้วยค่ะ
เออเซ็นทรัลเวิลด์ใช่ไหม
อืม
คือฉายน้อยมากจนกระทั่งแบบขี้เกียจไปแล้วพี่รถมันติดนะแถวนั้นน่ะแต่ว่าเดาทางรางวัลออกแล้ว
ใช่น้อยมาก
ประดังเบซายังไงต้อ่งมา
นี มีดาวทางรางวัลออกด้วย
อืม
นะเดี๋ยวจำไว้นะ
เขาดาวอะเขาดาวได้เปล่าพี่
เทปนี้จำไว้นะ
ทำไมอ่ะอ๋อแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูใช่ไหมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่นันดาวถูก
หนึ่งมีนา
ทาง
ทาง
หนึ่งมี
ทาง
ถูกกัน
นา
เขาแม่นแค่ไหน
ไหม ทางถูกไหม
แม่นต้องหวย super บันเทิงไหม
หนึ่งมีนาประกาศผลเดี๋ยวได้รู้
เฮ้ย หกหกกลับเป็นเก้าเว้ย
เข้า เข้าเหรอ
ไม่เข้า
ไม่เข้า
อะค่ะต่อดีกว่านะคะสำหรับนักแสดงนำชายยอด
ครับ
ค่ะ
เยี่ยมค่ะเรามาเริ่มกันที่พี่ติ๊กเจษฎาพรผลดีค่ะ
ครับ
I miss you รักฉันอยากคิดถึงฉัน
อ่า
อื
เดวิดอัศวา
อืม
ม
นนท์ค่ะจากเขาดาว
เสร็จแน่
อืม
อืม
ซันนี่จากซัมบาร่าค่ะ โกเมนเรืองกิจรัตนกุลจากรัก แล้วก็กฤษดาสุโกศลแคมป์นะคะจากอันตพาลค่ะ
อืม รัก อืม
เป็นไงพี่นันนำชายนำชาย
ๆทางทางดูทางดูทาง
นำชายดู
อันธพาลนะครับอันธพาลแน่นอนเลยนะ
จริงเหรอคะ
อืม
พี่แล้วเดวิดอ่ะ
เออผมว่าเดวิด
เขาดาว
เด
เนี่ย
อ่ะ
โอ้โหเดวิดก็เสียดายอยู่นะพูดถึงอ่ะ
เนาะ
บทแบบ มันเล่นได้แบบเออเขาเรียกอะไรนะ method acting คือ
มัน
เหมือนจริงมากอะเหมือนบ้าก็บ้าจริงเลยอะ
ยังไงยังไง อ่า
อืม
ตัดสินใจยากแต่ว่าให้กฤษดาสุโกศลดีกว่าครับ หล่อๆนุ่มๆเนิบๆอ่
พี่น้อยเนอะ
อืม
า
บูบูถึงไหมบูถึง
บูบูก็ถึงอ่าซัด
บูก็ถึงใช่ไหมหลายหลายรถ
อืม
ซัดคุณพงษ์พัฒน์ น่วมไปเลย
<laughs>
เออผมพัดแพ้ไม่เป็นท่าเลยพี่
เหรอเหรอ สนุกอ่ะสนุกไหม
อันธพาลหนูว่าสนุก
อืม
เถื่อนดิชอบ ไป
ไปไปต่อ
มาต่อกันที่ผู้กำกับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนะคะสำหรับที่เข้าชิงในปีนี้ห้าคนค่ะคนแรกก๊อฟธันวาลินนะคะไม่ได้ขอให้มารัก
อืม
มะเดี่ยวชูเกียรติค่ะโฮมความรักความสุขความทรงจำสรัญยูจิราลักษณ์นะคะจาก Together วันนี้ที่รัก ณัฐวุฒิภูลพิริยะค่ะจากเขาดาวและประภาสชนสรานนท์นะคะคู่กับชยพรพานิชรุติวงศ์ค่ะจากแอนิเมชันเรื่องยักษ์ห้าคนนี้
อืม
หกคน
ยากหกคน
หกอ่าเออต้องบอกหกหกคนจากห้าเรื่อง
อืม
โอ้โห
โอ้ย
ยังไงดีคะพี่อภินันท์
อาจจะให้ทายทุกรางวัลเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> คือ
อันนี้ยากเนาะ
ต้องเดา
คือพูด
ก็
ต้องเดา
พูดจริงๆแล้ว
คือคุณเป็นเซียนอ่ะ
อ่าจริงๆแล้วเอ่อ
มันเป็นภาระของเซียนนะนะ
<laughs>
แนวนี้แนวปีนี้โทนมันไปที่
เอ
ยังไงดีคะแอนิเมชันบ้างไหม
อ อืมไม่น่าจะได้นะ
หรือว่า It Get Better พี่เข้าชิงเยอะ
อืมมีโอกาสนะธันวาลิน
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ให้ความหวังเขาหน่อย
เหรอ
พี่ก๊อฟธันวาลิน
อืม กับธันวาลิน
หนังเขาที่ไม่ได้เข้าฉาย
ที่โดนแบนค่ะ
อืม ไม่ได้อ่าโด
อ๋อ
Insect in the Backyard
อ๋อนี่แต่ว่าอันนี้เขาฉายเนาะ
อ่า
ใช่
ได้
อันนี้เข้า
ค่ะอันนี้
เขาฉายใช่ไหม
ฉาย
ฉาย
อ่าคงถึงเวลาของคนทำหนังอินดี้บ้างแล้วล่ะ
นี
อ่า
เอ่อ
พอทำหนังใหญ่แล้วอาจจะมีโอกาสก็ได้เพราะว่าเข้าชิงมากที่สุดในปีนี้นะ
ครับ อืม เฮ้ยเสียดาย
อืม
Together ก็อืม
เข้าดาวเหรอคะ
ทำไมไม่เขาดาวล่ะฮะ
เออคนทำหนังสั้นบ้างให้โอกาสคนทำหนังสั้นบ้าง
มีมันมีโอกาสเท่ากันคือ
อลิสอลิสพูดเหมือนมาตรฐานเขาแปลก
คือ ไอ้ ไม่ไม่ไอ้ไอ้ห้าเรื่องนี้นี่ผมไม่รู้สึกว่าชอบเรื่องไหนมากน้อยไปกว่ากันเลยไงมันชอบเท่าๆกันไง
อืม
ๆอ๋
โอ้โ
มันก็เลยยาก
อ๋อ
แต่
ห
อ
ว่า
หนังมันคนละอารมณ์ด้วยใช่ไหมแต่ว่าก็ที่เข้ามาก็ดีหมด
เออใช่คือคนละเรื่อง
ถ้า
เงี้ย
ไง
อภินันเป็นคนวิสูตรคงให้ให้หมดเลยได้ได้มันทั้งหมดเลยผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ไม่มีใครแย่เออ
อ่า
เอาไหม
อ่ะแม่เอาผ่านเลยแล้วกันภาพยนตร์ยอดเยี่ยมฮะ
ภาพยนตร์ยอดเยี่ยมค่ะน้อง
มาค่ะ
สิบห้านาทีแล้ว
อลิส
ได้
เริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะไม่ได้ขอให้มารักค่ะจาก M Picture M ไฟว์ Production ค่ะ
ครับ
เรื่องต่อไป Home ความรักความสุขความทรงจำสหมงคลฟิล์ม
อืม
International ค่ะ
อืม
Together วันที่รัก Oriental Eye จำกัดค่ะ
ครับ
อืม
Countdown จาก จี ที เอช และยักษ์จากสหมงคลฟิล์ม International ค่ะ
อืม
อ่า
อืม
เฮ้ย
มาให้ใครให้ใครภาพยนตร์ยอดเยี่ยมแล้วพี่
อ่าถ้าถ้าอย่างนี้แล้วเอา Home ดีกว่าครับ
เย
อื้ม Home Home Home
แสดงว่าปีที่ผ่านมาชอบโฮม
เย้
Home
ที่สุดสิ
คือดูเหรอ
Home มันดูลงตัวที่สุดแล้วผมว่านะ
ดีไหมดีไหม
ดีค่ะชอบ
อืม
เหรอ ยักษ์อ่ะยักษ์อ่ะ
อ่าพี่ไม่ไม่ได้ถึงเวลาของแอนิเมชันบ้างเห
แอนิเมชันเหรอ
เออ
รอ
เออ
เขาบอกแอนิเมชันสวยไหมภาพนี้ภาพดี
แอนิเมชันหนังไทย
สวย
สนุกด้วยพี่
อืม ยักษ์แล้วกันผมให้ยักษ์อ่ะ
นี่
อ่ะเผื่อว่าจะปุ๊กอยู่ๆโผล่มาเป็นแอนิเมชันใครจะรู้
ก็ไม่แน่
เอาเป็นว่าติดตามได้นะคะสำหรับการประกาศผลรางวัลสุพรรณ
ฮะ ครับ
ค่ะ
หงส์ครั้งที่ ยี่สิบสอง นะคะในวันที่
อืม
หนึ่ง มีนาคมนี้แล้วนะ
อ่
คร
จ๊ะ
า
ับก็
อืม
ฟังรางวัลแล้วมีคนหน้าแหกอยู่
โอ้
และเนี่ยพี่นันหรือใครหรือ
<laughs> ผม
พี่ต่อพี่นันออกตัวแล้วนะเพราะ
อ๋อคือพูดพูดให้ตัวเอง
อืม
ฉะนั้นเวลาพอรางวัลออกมาพี่ห้ามขยี้มาก
ก็ต้องขยี้เหรอ
ห้ามขยี้มากเพราะออกตัวไป
อ๋อเหรอเหรอ
เอาภาพเอาภาพเทปนี้ไปซ้อนกับอันใหม่เลยดีกว่า
แล้ว เออ อ่ะมาใบ้หน่อยน้องอลิสเราบอกว่าเราเข้ารายการมาโดยที่เราไม่ใบ้เลยคุณผู้ชมรออยู่อ่ะ
ใช่คือเชื่อว่าหลายคนอาจจะอยากเลือกรางวัลของเรา
อืม
อ
ครับ
ไงเอ่
า
อมีซีดีมาให้เลือกอย่างนี้นะคะสำหรับหนัง
ค่ะ
อืม
ในซองวันนี้ค่ะคำใบ้แรกนะคะ เกี่ยวกับนักร้อง
อืม
นี
ภาพยนตร์เกี่ยวกับนักร้อง
่ วงเล็บมาด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากจะเลือกของรางวัลนะจ๊ะจะ
ครับ
พุ่มพวงไงกันนะ
ได้รู้
พี่เหมือนอ้นพออ้นอ่านปุ๊บอ้นคิดถึงพุ่มพวงเลย
อืม
ทำไมทายเหมือนหนูเหมือนกันด้วยล่ะ
ผมบอกไปแล้วมนต์รัก
มันมน
อ๋
มนต์รักก็นัก
รักเหรอคะ
อ๋อมนรัก
อ
ร้องเนี่ย
อ
ทรานซิสเตอร์เอ
เออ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 
๋อ
อ
เออ ค่ะ
เอาเป็นว่านะคะสำหรับใครที่อยากจะเลือกของรางวัลก็อย่าลืมนะคะวงเล็บมาแล้วก็ส่ง
อืม
เอส เอ็ม เอส มาได้นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวมาเลือกของรางวัลกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นะคะถึงเวลาที่เราจะรู้แล้วว่า New Trailers ประจำสัปดาห์นี้มีอะไรบ้างค่ะ
Okay, I think we're recording.
The Frankenstein monster is real, and I think I can find him.
So, Carl, what do you think of Jonathan's theory? You believe him?
Bagged a lot of big game in my day. Wouldn't mind bagging myself for Frankenstein. <laughs>
Carl scares me. Oh, and that's a gun. Now he really scares me.
The Frankenstein Theory นะคะเป็นเรื่องราวของกลุ่มคนที่เราเห็นอยู่ในภาพตอนนี้เลยค่ะ เขาต้องการออกพิสูจน์ผลวิจัยเกี่ยวกับเรื่องของ Frankenstein นะคะ โดยที่พวกเขาเนี่ยไปยัง Arctic Circle ค่ะ เพื่อค้นหาทฤษฎีที่หายไป แต่ว่าระหว่างทางที่พยายามจะค้นพบทฤษฎีมาทำให้ตัวเองมีชื่อเสียงมากขึ้นเนี่ย ก็ต้องพบกับฝันร้ายจ้า
ฝันร้ายอีกแล้ว
ฝันร้าย
เอาเรื่องนี้มาเล่นน่าสนใจไหมพี่ต่อแฟรงเกนสไตน์จริงๆที่ผ่านมามันมีเรื่องแบบเยอะห
คือผมว่าสไตล์แบบเนี้ยคือมันมันไม่ใช่เรื่องของแฟรงเกนสไตน์นะครับแต่ว่าสไตล์แบบเนี้ยสไตล์แบบ
Documentary
documentary mockumentary หรือว่าจะผมว่ามันเล่นบ่อยอ่ะ
ไม่ได้หมายความว่ามันจะน่าเบื่อหรือว่ามันจะไม่ใหม่เหรอคะหมายความว่าอย่างนั้นไหม
Frankenstein ยังเป็นเรื่องที่คนสนใจอยากจะรู้อยากจะติดตามขนาดนี้
ก็โอเคนะ คือเท่าที่ดูอะฮะ
ค่ะ
ก็ก็มันน่าจะมีความน่าสนใจหรือสงสัยอะไรอยู่อะ
อือฮึ
ที่ที่คนอยากจะดู คือผมว่าเข้าใจว่าคนจะไปดูเพราะว่า trailer เนี่ยแหละ
มันแอบสยองขวัญน่ะ
เออ มันแอบแบบว่าอะไรวะ
เออมันจะแบบ
วุบวับวุบวับ
เออ
อืม
ตกลงมีไหม
จังหวะหลอก
ภาพมัน
มา
คล้ายๆอะไรนะเรื่องอ่า
ไอ้นั่นน่ะทีเนี้ย
ไอ้โปรเจกต์โปรเจกต์อะชื่อหนัง
Blair Witch
อ่า Blair Witch Project อะ
ไอ้
อ่า
นี่ด้วยอ่ะ
อืม
อะไรไม่ใช่ Blair Witch เรื่องเดียวอ่ะไอ้ที่มันออกมาตั้งหลายภาคแล้วเนี่ย
Rec อะพี่ Rec
ไม่ใช่
คล้ายๆ
Paranormal Activity
อ๋อ
อืม นั่นแหละ
จะสนุกไหมที่
แต่นี่ดูไม่ได้ real
คือถ้าถามว่าอย่างไอ้ Paranormal Activity เนี่ยสนุกไหม คือคุณหลับไปได้สัก สี่สิบ นาทีไงแล้วพอคุณตื่นมาคุณก็ยังดูแล้วเออสนุกดีนะ เออเพราะว่ามันก็ย้ำย้ำย้ำมาจน แล้วมันก็ส่งเราในช่วงสัก สามสิบ นาทีหลังเนี่ย เออ
ค่ะ
ดูดูได้อะดูได้อะ
ทั้งทั้งที่ภาพมันมีอยู่เปลี่ยนไม่กี่ฉาก
เออ
มัน
ผมว่ามันก็โอเคนะ
รอมันกระชากผ้าห่มเลย
โอ้ไอ้ภาคล่าสุดนี่ไม่
อันนี้เราไม่ได้พูดถึงไอ้นี่แล้วใช่ไหมแฟรงเกนสไตน์จะนี่ใช่ไหมพูดถึง Paranormal ใช่ไหม
อ่า
ใช่ผมว่ามันก็ก็โอเคนะ สามสิบนาทีสุดท้ายนี่เป็นเป็นอะไรที่ดีนะ
อืม
อืม
แฟรงเกนสไตน์ในในความรู้สึกของคนมันมัน
น่ากลัวอยู่ไหม
ปีศาจ
อืม
มันยังน่ากลัวอยู่อ่ะพี่ หรือว่ามัน
มันไม่รู้ว่าจะวิ่งหนีทันหรือเปล่าคือผมผมคิดว่า <laughs> สิ่งที่คนรู้สึกกลัวก็คือว่าเมื่อก่อนนี่ใช่ไหมฮะ มันมาแนวแบบเหมือนไอ้เจสันเหมือนอะไรอย่างเงี้ยคือเดิน
อ๋
ค่ะ
บัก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 มาแต่
อ
เออ
ว่า ผมว่าเดี๋ยวนี้ก็คงวิ่งหนีทันนะนะ มันก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่แล้วอะ
<laughs> ทำภาพแบบ
มันไม่ใช่ monster แล้วใช่ไหม
โผล่มาวับวับแวมแวมอะไรอย่างเงี้ยมันจะมันจะแบบระทึกขวัญไหมพี่นันว่าหลอก
อืม
ว่าว่าแบม
ด้วยจังหวะอะไรอย่างงี้ได้ไหม
ว่าว่าแบมแบมหมายถึง
แบบโผล่มาเพราะว่าใน trailer เนี่ย
อ่า
มันมีอยู่ประมาณแค่สองวิที่มีอะไรก็ไม่รู้โผล่มาฉากหลังอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออใช่ใช่
คือใช้แบบนี้หลอกมันมันสำเร็จไหมอะ
คือไม่รู้เด่นก็สำเร็จนะคือสำเร็จแง่หนึ่งคืออยากไปดูแต่ถ้าคำถามมันกลับคือว่าเฮ้ย มันน่าสนใจขนาดนั้นไหมสำหรับแฟรงเกนสไตน์หลังๆโดนยำบ่อยอะแฟรงเกนส
อ่า
อืม
ไตน์อะ
แล้วในความรู้สึกอ้นอ้นรู้สึกเหมือนจะแบบกลายเป็นเรื่องตลกไปแล้วด้วย
ใช่
เออ
ซ้ำอ่ะบอกตรง
อืม
มันไม่ได้น่ากลัวเอามาหลอกเด็กไม่ได้แล้วอ่ะ
เนาะ
อืม
ในเรื่องอะไรนะที่แบบอยู่ๆแฟรงเกนสไตน์ก็กลายเป็นฮีโร่แล้วก็มาช่วยพระเอกด้วยซ้ำ
ใช่เพราะว่าเราเคยมีทำ Scoop แฟรงเกนสไตน์ไปแล้วตอนแฟรงเกนวินนี่
อ่า
อืม
ใช่
นั่นแหละ
แหม
เออ
ก็ต้องลองดูนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ
อืม
อ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะมี เอส เอ็ม เอส ใช่ไหมประเด็นของเราวันนี้ย้ำอีกทีเนาะอลิสที่ถามคุณผู้ชมว่าหนังไทยที่คุณผู้ชมชื่นชอบอยู่ในความทรงจำไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นปีที่ผ่านมาก็ได้นะคือแบบ
ครับ
อืม
ค่ะ
พูดถึงหนังไทยแล้วแบบนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาเลยอ่ะส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาคุยกันด้วยรวมถึงในซองของเราที่ชิงรางวัลสี่รางวัลวันนี้อย่าลืมนะคะคำใบ้แรกน้องอลิสบอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องของ
อืม นักร้อง
นัก
นัก
นักร้อง
ร้อง
ร้อง
เออแต่อีกเรื่องหนึ่งนะอีกเรื่องหนึ่งนะที่นึกถึงขึ้นมาในหนังไทยเรื่องเงินเงินเงิน
นี่ ค่ะ อ่า
อืมอันนั้นหนังเพลง
เป็นฉากที่แบบเขาเรียกว่าทรงพลังมากในการที่ทำให้คนอยากเล่นเปียโน
ค่ะ
อืม
มีอยู่ฉากหนึ่งเขาร้องเพลงแค่คืบ ระหว่างครูสอนเปียโนอโนชาวยอดบุตรกับนางเอกปานันนะพัทลุงเขากดเปียโน
ค่ะ
อื
ติ้ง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 แล้วก็ไม่พูดอะไรกันเลยแต่
ม
เฮ้
ติ้งติ้งติ้ง
เล่นแบบนั้นเหรอ
ย
เออแล้วก็ไม่แล้วเพลงคุณสุรศรีที่คุณก็ร้องเพลงว่าแค่คืบเท่านั้น
คือแบบ
เป็น
เฮ้ย
คือแบบซึ้งเลย
ฉากตาตึง
โอ้อาแบบอ้า
ใช่ไหมคะแบบ
อยากเล่นเปียโน
อ๋อเอ้นี่นี่ในความทรงจำของพี่ต่อใช่ไหม
นั่นแหละ อืม ครับ
อ่ะทักทาย
อ่ะ
ทักทาย
เอสเอสนะ
ทักทายพี่อ้นพี่ต่อพี่นันและพี่อลิสคนสวย
โอ้น้องกันแน่นอน
อ้าวพี่พี่รู้จักแฟนมาแล้วช่องนะสวัสดีน้องกันค่ะมือปืน
สวัสดีค่ะ
ของท่านมุ้ย
ของท่านมุ้ย
โหมันมัน
อันนี้
มันมีสองภาคผมชอบ
อ๋อ
อ๋อ
ภาคสอง
อื
อืม
ม
อืม
อ๋อ
อืม หนุมานพบเจ็ดยอดมนุษย์นะฮะนี่
อ่า หนุมาน
ครับ
บ่งบอกถึงอายุเลยนะฮะ
<laughs> อายุต้องประมาณเท่าไหร่พี่
เกือบเลขห้าแล้ว
โลกทั้งใบให้เธอคนเดียว
นายคนเดียวเหรอ
ตลกบุญอ๋อบุญชูตลกบุญชูบูองบากนี่นี่เขาแยกประเภท
อืม
อืมอ๋อโอ้โอ้
ไว้เลยนะ อ๋อเออ
อ๋อ
โอ้ของจริงของจริง
บุญชูบุญชู
ไม่ได้ดูมาหนึ่งสัปดาห์คิดถึงพี่
อลิสคนสวยสุด
โอเค
ใครคะใครคะ
เซ็กซี่ของ
น้อง กา
ผมคืออย่างนี้
<laughs>
น้องกันนี่แกเอาทุกช่องนะ
ถูกต้อง
นะฮะไม่ใช่แค่ช่องเราช่องเดียวนะอลิสไม่ต้องดีใจมากขนาดว่าโอ้มีคนชมว่าเราสวยเซ็กซี่
ค่ะ
แกส่งทุกช่องฮะ
อ๋อ
แต่ถือว่าโอเคนะ
จันดารานวาด
เล่นดีมากอืม
เล่นดีมากเออ
นะว่า
โดนโดน
นี
แผลเก่ากับมือ่ปืน
โอ้แผลเก่านี้สุดยอดสรพงษ์ชาตรี
เมื่อกี้ เมื่อกี้อ่านทันไหม
นันทนาเงากระจ่าง
ไม่ทันค่ะ
ถ้าย้อนได้นี่จะหานะฮะ
ทำไมคะ
ทำไม
นวาดโดนเล่นดีมาก
อ๋อเขาพิมพ์เกินนะเปล่าจะบอกว่าเล่นดีเฉยๆหรือเปล่า
เอา เออ
เนี่ย
มนรักทรานซิสเตอร์อันนี้เหมือนพี่นันเลย
มาแนวเดียวอภินันท์เลยนะ
อ่าครับ
หนังมันสะท้อนอะไรสักอย่างหนึ่งนะ
<laughs> ชอบจันดารา พี่อ้น
พี่อ้นสนามหลวง
พี่อ้น พี่ต่อได้ของแล้วนี่พี่อ้นสนามหลวงนี่ตามมาจากข่าวเช้านะ
ครับ
อืมคืออะไร
ครับ
ใช่คุณสัญชัยเป็นแฟนรายการ
ฮะ อ๋อ
อ๋อ
อืมนะ
เซียน
ขี
เขียนมาได้โดนใจผมเลยครับ
เขียนอะไรคะ
อ่า
เขียนอะไรอะครับ
อ๋อ
อ๋อ
พี่ต่อเซ็นชื่อให้เขาไปด้วย
อ๋อโอเคใช่
ที่ได้รางวัลไ
เอ
ใช่ใช่ใช่
อได้
ป
ผมบอกผมบอกแกว่าอย่าหื่นมากนัก
แล้ว <laughs> พี่แจกแผ่นอะไรไปอ่ะสัปดาห์ที่แล้วอ๋อ
จันดาราไงอันคัดด้วย
อ๋อ
อืม
เสือโจร
เสือจอมพัน
เสือโจรพัน
พัน
เสือ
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 ร้อยสองปิดกรุงกรุงเทพปล้น
ร้อยสองเออ
อ๋ออันนี้รู้จัก
อืม
มันมัน
อันแรกนี่ไม่รู้จัก
อืม
เสือโจรพันเสือ
อ่า
รู้จักสิ
อืมใครเล่นนะพี่
พี่อำพล
อัมพล
อำ
ค่ะ
ค่ะ
พล
นะอืม
สวัสดีพี่ต่อน้อยคนสวยหนังไทยที่ชอบที่สุดคือ
อืม
นาง
นางน
นางน
นาคคง
าค
าค
อ๋อเนี่ยใช่
เวอร์ชั่นพี่อุ๋ยแหละเนาะ
ใช่
เหรอฮะ
นางหน้าก็คือ
หมาแก่อันตรายชอบมากที่สุดเอ
อื
อืม
อ
ม
ชอบไหม
<laughs> ก็ชอบชอบฮะชอบ
เอออ้นก็ชอบ
อ่า
อืม
Friday Killer ใช่ไหมอ
ใช่ครับ
นี่เอาเป็นว่า
ป่าเทพ
่า
ยังส่งมาได้เรื่อยๆนะคะสำหรับประเด็น
อ่า
เอส เอ็ม เอส ค่ะแต่สำหรับใครที่อยากจะเลือกของรางวัลนะคะอย่าลืมทายหนังในซองมาด้วยคำใบ้แรกเราปล่อยไปแล้วนะ
อ่าฮะ
นักร้องเหรอ
คะ นักร้อง
คำใบ้ที่สองเราจะมาเมื่อไหร่อ่ะไปแค่
เดี๋ยวบอกบอกเลยแล้วกันรำคาญเออเออเออ
มาเลยดีไหม
<laughs>
คำใบ้ที่สองคือสู้ชีวิต
เออ
โห
ก็บอกแล้ว
บวกบวกบวก
มนรักก็บอกแล้วมนรักมนรัก
พุ่มพวงโคตรสู้ชีวิตเลยอะหมดแล้วก็สู้ชีวิตใช่ไหม่
ใช
สู้ชีวิตทุกคน
เอาเราจะไม่นึกถึงหนังหนังฝรั่งมั้งหรอ หนังฝรั่งไหมมะเออ Dream Girl
Dream Girl Dream Girl สู้ชีวิต
เออดีมเกิร์ลก็สู้ชีวิต
ก็สู้ชีวิต
เออ
พี่บอกโคโยตี้ยักลี่อ่ะนี่สู้ชีวิตป่ะ
โอ้โหเต้นอยู่บนบาร์ไม่สู้ได้ไง
สู้กันเอง
เออ เออสู้สู้สุดฤทธิ์
เอ้ยมันมัน
ต้องดิ้นรนต้องดิ้นรนเอาเป็นว่าอย่าลืมนะคะวงเล็บมาด้วยว่าทายแล้วกันนะคะจะได้รู้ค่ะ
เลยนั่นน่ะ ค่ะ
ครับ
สำหรับตอนนี้ไปพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาอัปเดตกันค่ะ
ครับ